ป้าเป็นช่างซ่อมรถอยู่อู่แถวบางบอนส่วนแม่เป็นช่างเสริมสวยอยู่ที่เมืองนนท์ทุกอาทิตย์เลยป้าก็ขับมอเตอร์ไซค์คันเดียวนี่แหละ ขับไปหาแม่
แค่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อ่ะแม่ก็จำได้แล้วว่าป๊ามา
จับได้ใบแดงไปเป็นทหารเกณฑ์ที่จังหวัดตากที่ทำงานจะต้องผ่านบ้านคุณตา
ก็เลยเจอกัน
มีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งแนะนำให้รู้จัก พอรู้จักเขาปุ๊บก็ปิ๊งเลย
ตอนนั้นแม่กำลังอกหักอยู่
เพื่อนของป๊านี่เขาบอกว่าเนี่ย เขาอะนะชอบเรามากเลย อุ้ยพี่หนูชอบเขาก่อนแล้ว
เราอยากจะให้พ่อแม่เขาพ่อตาแม่ยายนะชอบเรานะเรารู้ว่าเขาทำสวนเราก็ เอาตัวเข้าไปช่วยเลย
แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนไม่ชอบขุดดินไม่ชอบอะไรอย่างนี้
ก็บอกว่าเราก็มีการมีงานมั่นคงแล้วอายุก็พอสมควรแล้วสมควรจะมีครอบครัวกันได้แล้วนะ
คบแม่ไปได้สักพักหนึ่งป้าก็เลยถามแม่ว่าให้ออกจากร้านดีไหม ออกมาเปิดร้านของตัวเอง
ขอคุณตาดื้อๆเลยบอกพ่อผมจะมาขอลูกสาวเนี่ยแกก็ตกใจ
ป้าไม่รวยแล้วก็ป้าไม่มีอะไรแล้วแม่จะอยู่กับป้าได้ไหม แม่ก็บอกว่าก็ ถ้าเกิดว่ารักกันจริงก็ช่วยกันสร้าง
คุณตาอนุญาตแล้วก็เลยบอก คุณมาอยู่ด้วยกันนะ
ป้าก็คิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเราเป็นคู่กันแล้วนะมีคำพูดคำหนึ่งว่าทุกสุขเราต้องอยู่ร่วมกันเสมอนี่แหละ
ของพ่อกับแม่นี่เหมือนมันเติมเต็มกันนะเนาะพออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆก็ คิดว่า แม่ไม่น่าจะขาดพ่อได้อะ
รักมาก รักทุกวินาทีเลย
เตี่ยสัญญากับคุณตาว่าจะดูแลแม่ตลอดไปอ่ะเตี่ยก็ทำได้มาตลอดนะสามสิบสี่ปีเนี่ย
เพราะว่าแม่เป็นคนรักอิสระแล้วก็ชอบการเดินทางพอแต่งงานแล้วนะกลายเป็นว่ามันไปได้ทุกที่อะแล้วเพราะว่าเรามีเพื่อนเดินทางที่ที่เข้าใจเรามากที่สุดอะ
อู่ป้ากับร้านเสริมสวยแม่ใกล้กันก็ดีเลย
ลูกค้ามาซ่อมรถเสร็จถ้าว่าเขารอนานป้าก็บอกว่าให้เขาไปสระผมรอก่อนละกันเป็นร้านเมียผมเอง
ถ้าตอนนั้นแม่ไม่ตัดสินใจเสี่ยงครอบครัวเราก็คงไม่ได้มีความสุขแบบนี้
อยู่ด้วยกันสองคนแล้วก็มีความสุขอยู่แล้วพอมีลูกแล้วก็มีความสุขเพิ่มขึ้น
แค่ได้มาคนเดียวพ่อแม่ก็ดีใจละ นี่ได้มาพร้อมกันทั้งสองคนเลย
ฉันจะรักเธอดีกว่าเมื่อวาน และวันพรุ่งนี้ก็จะรักเธอดีไปกว่าเดิม อีกนานแค่ไหนความรักฉันจะมีแต่คำว่าเพิ่มเติม ให้บอกว่ารักเธอกี่ครั้งฉันก็ไม่เบื่อเลย รักเธอ ม